4-5 ทุ่ม
ครับผม
กี่คนฮะ
สองคน
กับอาจารย์
<laughs> ไม่ใช่กับอาจารย์กับทีมงานผมเลย
ทีมงานอ่ะ
ให้คนหนึ่งเฝ้าคนหนึ่งเสก
อ่า
ตอนทำผงพลายกุมารคือ พอทำผงพลายกุมารเหมือนกับมีอะไรวิ่ง วิ่งอยู่รอบๆตอนที่ผมนั่งสมาธิในการปลุกเสก
ก็คือในพื้นที่ถ้ำนี้นะที่เราเสกอยู่นะ
ครับผม
อืม
แล้วก็มีผมก็สงสัยแต่ว่าออกจากสมาธิไม่ได้ เพราะต้องเสกจนเสร็จพอเสกจนเสร็จก็เสียงมันก็เงียบไปแต่เพื่อนที่อยู่ด้วยกันไม่เห็น เพียงแค่ได้ยินเสียงเหมือนกับคนวิ่ง
ก็
เหมือนกับเด็กวิ่งรอบๆครับผม
เพื่อนที่เฝ้าปากถ้ำอะนะ อืม
ก็ผมกลับไปด้วยความสงสัยว่าอะไร แต่ว่าในใจนะนึกถึงอาจารย์อยู่อาจารย์เคยสอนว่าต้องเสกให้เกิดกิจยาอภินิหาร อะไรก็ได้แต่ผมไม่นึกว่าตอนนั้นมันเป็นอภินิหารแล้ว ก็ไปถามอาจารย์ ว่าอาจารย์ทำไมผมเสกเมื่อคืนวิญญาณเด็กวิญญาณอะไรนั้น มันไม่ยอมไปมันมีอะไรมากวนแกว่าไม่ใช่มันแสดงอภินิหารให้รู้ว่าสำเร็จแล้ว
อืม
ว่าได้ผลแล้ว
อืม
คือวิญญาณเด็กเนี่ย มันดีอยู่อย่างหนึ่งมันสอนง่าย มันไม่กลัวพระ
อ๋อ
อยู่ที่สอน
อืมอืม
ผมทำอยู่ หลายครั้ง
อืม
เรื่องผงพลายกุมารแต่ปัจจุบันหยุด
เพราะ
เพราะว่าพูดตรงๆว่าผิดกฎหมาย
โอเค
ผิดมนุษยธรรมตามข้อกฎหมายก็ว่า แต่สมัยก่อนผมยอมรับว่าผมเคยทำให้
อืม
ต้องแอบทำกันสมัยก่อน
แล้วถ้าเกิดในดอยออกสู่สาธารณชน ตอนนี้คนก็บอกเออในดอยรบกวนช่วยทำให้หน่อยอ่ะ
ผม ไม่ทำแล้วพูดตรงๆเพราะว่าหนึ่งผิดข้อผิดกฎหมาย
อืม
สองผมทำสำเร็จไปแล้วไม่จำเป็นต้องเอาอย่างอื่นไม่ต้องทำอีกครั้งแล้ว
อืม
ผมก็ไม่ทำแล้ว
ครับ
แล้วก็สัญญากับอาจารย์ว่าผมทำแค่นี้แล้ว
อ๋อถ้ากลับเรากล่าวสัจจะวาจากับท่านแล้ว
ครับผม
อืมสัจจะนี่เป็นเรื่องสำคัญของคนเรียนวิชาไสยศาสตร์เลยนะครับ
ครับ
อืม แล้วทีนี้ก็ถ้ากับว่าคนที่บูชาพระขุนแผนรุ่นมหามนตราเขาอ้อไปนี่ก็สบายใจได้
ครับ
ไม่ใช่วิญญาณสัมภเวสีหรือไม่ใช่กระดูกคนตายที่คุณคิดอย่างนั้น
ไม่ใช่ผีตายโหงตายห่าอะไรเอามาให้คนแขวน
เป็นมหาภูตที่แบบยกระดับขึ้นไปแล้ว
ครับผมเพราะว่าผมใช้พระเจริญพุทธมนต์ทุกครั้งหลังจากทำเสร็จ
ถูกขัดเกลา อืม
ไม่มักง่ายในการเสกเดียว คือเสกเดียวผมโอเคเสกเดียว การเสกผงแต่อย่างน้อยต้องมีพระเจริญพุทธมนต์หรือให้พรวิญญาณเหล่านั้น เพื่อให้เขารับรู้ในส่วนบุญ ว่าเรามาทำจุดประสงค์อะไรเพื่ออะไร เพราะเราไม่ได้ใช้ในทางที่ผิด
อ๋อก็คือประกาศให้รู้ทั้งทางฆราวาสและทางสงฆ์
ครับผม
โดยพร้อมเพรียงกันให้มันครบองค์ประชุม
ครับ คืออย่างน้อยวิญญาณเหล่านั้นได้เจอพระเทศน์โดยการสวดเจริญพุทธมนต์นี่แหละคือการสวดเทศให้เขาฟัง
อืม ครับ
ว่าบาปบุญคุณโทษเป็นยังไงถ้าเขาเป็นวิญญาณเทพ มาอยู่กับมนุษย์ เป็นเทพรักษาเหมือนกับองค์พระปฏิมาย่อมมีเทวดารักษาเพราะพระพุทธเจ้าไม่ได้มีวิญญาณ
ครับ
เพราะ ท่านดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วคือเป็นศูนย์แล้วไม่มีการเวียนว่ายตายเกิดแต่วิญญาณเหล่านี้
ครับ
ตอนที่เขาเป็นมนุษย์เนี่ยเขาทำกรรมไว้เยอะ
อืม
เยอะมากคนแต่ละคนเยอะ ก็ต้องให้เขาเนี่ย ชดใช้กรรมโดยการเป็นพระไม่ต้องไปลงนรก
อืม
ด้วยความเชื่อนะครับด้วยความเชื่อของภาคใต้เรา
เป็นการบวชให้เขาซะเกิดใหม่
เป็นการบวชให้เป็นเทพแล้วก็เขาจะได้ช่วยเหลือมนุษย์เพื่อเอาผลบุญเหล่านั้นแหละ
อืม
เอาผลบุญเหล่านั้นน่ะยกระดับตัวเอง
อืม
ยกระดับตัวเองให้กลายเป็นเทพเป็นเทวดาขึ้นไป การใช้กรรมของเขาก็ได้น้อยลงไป
โอ้นี่พอผมได้มา นั่งพูดคุยกับนายดอยนี่ทำให้ได้ความรู้ในเชิงนี้ได้อย่างถูกทิศถูกทางเลยนะ
ครับ
จากที่เข้าใจมาผิดๆมาโดยตลอดนะฮะ
คิดว่าต้องเป็นวิชาบาป
เออต้องเป็นวิชาทางสายดำต้องเป็นวิชาเอากระดูกคนมาทำนะโอ้โหที่ไหนได้เป็นการยกระดับเขาหลายๆอย่างเลยนะฮะ
เป็นการ เปรียบกับเหมือนการเพิ่มบุญแก้กรรมให้กับวิญญาณ
อ่า อ๋อ
ที่เรามาทำ
ครับทีนี้ ก่อนที่เราจะปิดเบรกนะครับผมอยากจะให้เนนดอยแนะนำเคล็ดลับ ในการใช้พระขุนแผนรุ่นมหามนตาเขาอ้อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในฐานะที่เนนดอยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านไสยเวทสายเมืองตรังเนี่ยสักนิดก่อนผ่านรายการมนต์พระเวทหน่อยนะครับ
ครับ ถ้าให้ใช้ได้ดีนะ
อืม
ต้องหมั่นสวดมนต์ หมั่นสวดมนต์ทำบุญตักบาตร
อืม อืม อืม
แล้วก็อธิษฐานอุทิศส่วนกุศล ให้กับ ขุนแผนให้กับ เจ้าของมวลสารขุนแผน รุ่นนี้
ให้กับใครอ่ะถ้าเกิด
คือ ให้กับวิญญาณ พูดวิญญาณหมาพูดในขุนแผนชุดนั้น
เราต้องสมมุติขึ้นมาไหม
ก็แค่ออกชื่อ ในขุนแผนเนี่ยวิญญาณหมาพูดในขุนแผนเนี่ยขอให้บุญกุศลมารับรู้แล้วก็เพิ่มกำลังให้เขาได้ช่วยเหลือเรา
อืม
เพิ่มกำลังอานิสงส์ ของผลบุญที่เราทำ
อืม
เพื่อให้ไปตกอยู่กับ วิญญาณเหล่านั้น
ครับ
วิญญาณหมาพูดหมาปลาย
อืม
เขาจะได้มีแรงในการ
อืม
ทำให้เราเจริญรุ่งเรืองทำให้เราสำเร็จ
อืม อืม
ในที่การอธิษฐานของเรา
ครับบทสวดมนต์ต้องเป็นบทไหนครับในดอยครับ
บทสวดมนต์บทไหนก็ได้จริงๆบทไหนก็ได้
ครับ
ถ้าสวดมนต์แบบพระบทไหนก็ได้
ครับ
แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่ ไม่ได้สวดมนต์เอามาแขวนเฉยๆก็ได้แต่ต้องอาราธนา ใช้พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานัง แค่นั้นก็ได้แล้วก็ยกมืออธิษฐานแล้วก็คล้องคอหรือว่าเอาใส่กิ๊บแล้วแขวน
เอางี้แล้วกันนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเนนดอยเขาจะเขียนเขาเรียกใบฝอยแต่ต้องให้สำหรับคนที่เช่าบูชาพระขุนแผนรุ่นมนตราเขาอ้อเท่านั้น
ครับ
มีเฉพาะในรายการมนต์พระเวท
ครับผม
แต่ผมจะไม่พูดให้แต่ผมจะขออนุญาตไม่ให้เนนดอยพูดออกอากาศแล้วกัน
ครับผม
ไม่ใช่ว่ามีความลับหรืออะไรหรอกครับบางทีบางอย่างมันต้องใช้บทเฉพาะการ
เป็น บทเฉพาะเลยเป็นวิชาสายโกเลย ไม่เหมือนทั่วไปแน่ผมการันตีรับรองได้เลย
ครับอันนี้เราจะให้กับแฟนรายการที่เช่าบูชาพระขุนแผนรุ่นมหามนตราเขาอ้อเท่านั้น
ครับผม
จะมีหน้าไปด้วย ซึ่งเขียนโดยในดอยฮะ
ครับผมเป็นคาถา ปลุกหมาพูดวิชาปลุกหมาพูดหมายันหรือว่าเสริม ถ้าท่องบ่อยๆ เสริมแรงเสริมอำนาจให้กับ ขุนแผนให้มันขลังขึ้นใช้ได้ดีขึ้น
อานุภาพอ่ะพูดอีกทีหนึ่ง
เพิ่มอานุภาพ เป็นคาถาที่เพิ่มอานุภาพ ให้ขุนแผนที่รุ่นมนตราโกเนี่ย ขลังขึ้นโดยใช้คาถาเกี่ยวกับโกโดยตรง
ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนนะครับผมกล้าพูดเลย
ไม่เคยเปิดเผยไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน
มีเฉพาะรายการมนต์พระเวทอย่างเดียวเท่านั้น
ครับผม
ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณเนนดอยมากนะครับที่ได้ สละเวลามาให้ความรู้ผ่านรายการมนต์พระเวทด้วยนะครับขอบคุณมากครับเนนดอยครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับเราก็จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับพ่อท่านยกเตทะธรรมโมนะครับอายุ104ปีนะครับแห่งสำนักสงฆ์
ค่ะ
ห้วยต่อนะครับอำเภอสิเกาจังหวัดตรังนะครับ
ใช่ค่ะ
ท่านเป็นศิษย์บรรพชิตของพ่อท่านแสงวัดคลองน้ำเจ็ดจังหวัดตรังนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังเป็นศิษย์บรรพชิตของพ่อท่านอะไรอีกครับ
พ่อท่านสุดนะคะวัดไม้ฝาด
จังหวัดตรังนะครับ
ค่ะ ใช่
แล้วก็ท่านก็ได้เป็นอีกพระเกจิอีกท่านหนึ่งที่ได้เมตตาปลุกเสกเดี่ยว ยอดขุนพลรุ่นมหามนตราเขาอ้อด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
วัดที่ท่านอยู่นี่ก็อยู่ในเขตอำเภอสิเกานี่เป็นพื้นที่สีแดงนะครับ
ใช่
เป็นพื้นที่ผกคหรือพื้นที่ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะครับ
ค่ะ
ซึ่งได้เข้ามามีอิทธิพลทางปากใต้นะครับ
ค่ะในยุคก่อนใช่ไหมคะ
ครับแล้วก็ในค่ำคืนนี้นะครับพ่อท่านยกเนี่ยจะให้ศีลให้พรด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
และท่านจะมาให้สัมภาษณ์ด้วย
ค่ะ
ก็เราไปชมบทสัมภาษณ์พร้อมๆกันเลยนะครับ
ค่ะ
กราบนมัสการพ่อท่านยกเตจะธัมโม
ท่านอยู่วัด
วัดสำนักสงฆ์ห้วยโตอำเภอติเกาจังหวัดตรังครับตอนนี้อายุท่านก็104 ปีแล้วนะครับ
ครับ
แต่ท่านสุขภาพยังแข็งแรง
โอ้ยังแข็งแรงเลยนะฮะ แล้วก็ทีนี้ท่านไปเกี่ยวข้องอะไรกับพระผง พายกุมาร
ของ
มนตาเขาอ้อ
ท่านเป็นผู้หนึ่งในการ พุทธาภิเษกในการปลุกเสกพระรุ่นนี้นะครับ
อ๋อเหรอครับ แล้วตอนนี้สุขภาพท่านเป็นไงบ้างฮะลองถามท่าน
สุขภาพท่านแข็งก็แข็งแรงแต่ว่าหูไม่ค่อยได้ยิน
อ๋อหูไม่ค่อยได้ยิน
หูและตาไม่ค่อยได้ยิน
ครับ แล้วท่านเด่นด้านไหนฮะ
ของท่านเด่นด้านคงกระพัน
ไม่ใช่ไม่ใช่รูปกว้าง
ของท่านเด่นด้านคงกระพันแคล้วคลาด
อะไรนะ คงกระพันแคล้วคลาด
เป็นที่นับถือในอำเภอสิเกา
อ่า
เป็นพระเกจิองค์เดียวที่อยู่เป็นที่นับถือในอำเภอสิเกาแล้วก็อำเภอวังวิเศษและก็จังหวัดตรังทั่วไป
ครับ ส่วนใหญ่วัตถุมงคลของท่านจะหนักไปทางอะไรยังไง
ประสบการณ์เรื่องเหนียวของท่านเหนียวมาก
ตะกรุดก็คือตะกรุดใช่ไหมฮะ
เหรียญของท่าน
เหรียญ
เหรียญแล้วก็ชันมา
ครับ
ขวามือขวาเท้า
ฝ่ามือฝ่าเท้า
เหนียวเหนียวเป็นที่หนึ่ง
ครับ
ของอำเภอที่เขาก็ว่าได้ครับ
โอ้ยดูท่านอายุ100 กว่าแต่ยังแข็งแรงอยู่นะฮะ
ของท่าน ชานยาของท่านก็ ชอบขอกันเยอะ
ทานยา
ชานยา
เป็นไงฮะ
ที่แกเหน็บในปาก
รูป รูปรู้แต่รูป นั่นแหละมันไม่รูปไง
ไม่ปลื้อไม่ปลื้อ ไม่ปลื้อ
คนเอาจับมาดูแต่คนเรา
อะไรนะท่านบอกอะไรนะ
แกว่ากิน ให้นม
ให้ดม
นมเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
ท่านเป็นผู้เมตตาสูง
ท่านเป็นผู้เมตตาสูงลูกศิษย์ลูกหา เอาอะไรมาเสกก็เสกทุกวัน
ครับ ส่วน
คนมาหาทุกวันเจิมรถยังเจิมได้ เจิมรถผูกคอรถทำได้ทุกอย่าง
เหรอ แล้วก็พ่อท่านเป็นศิษย์พุทธคมหรือเรียนครูบาอาจารย์แต่
แค่จิตหลวงพ่อสุดพระครู สุดจิตวิจารณ์วัดไม้ฝาดซึ่งเป็นสายธรรม รักกับพ่อท่านแสงวัดคลองน้ำเจ็ด
โอ้ ลองถามท่านจะนิดหนึ่งว่าในสมัยยุคของท่านน่ะ การทำพระผงพายกุมารนะ
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหมฮะ
ฟังไหนไม่รู้ฟัง
อะไรนะ
ไม่หรือผมเล่นเองแต่ล่วงไอ้ก็ใต้ออกตัวตัดตัวหนังนะ
เดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรธรรมชาติท่าน
เอาหนุ่ม
อะไรนะพอท่านอยากจะดีถ้าท่านจะเมตตา
แกใจดี แกใจดีแก
เอาละ
ครับผม
อ๋อ
โน่นโน่นโน่น
ครับ
รับไปแกคน แกใจดีไอ้ดิ้นเดียมยามนี่ได้แล้วแต่ล่วงได้แล้วได้แล้ว
อ๋อ ได้แล้วตาหลวง
ได้แล้วแต่ล่วง
จับไปเลย เอาไปเลย
อ๋อนี่ครับ
รับไปก่อน
ด้วยบารมีของพ่อท่านเนาะ
พ่อท่านแกใจดีมาก
เมตตาสูง
เมตตาสูงวัตถุมงคลท่านไม่เคยมีการเช่า
ครับ
แม้แต่แจกวัตถุมงคลแล้ว
อืม
ย่ามที่ใส่วัตถุมงคลแกยังให้ได้ด้วย
มาเหรอ
จีวรแกไม่เคยได้ใส่เท่าไหร่มีคนขอหมด
เอา ด้วยที่ท่านพรรษาเยอะและวิชาอาคมแข็งแกร่งกล้า
ด้วย ความศักดิ์สิทธิ์ของท่านด้วย
อืม นอกจากนั้นถ้าขาดท่านเป็นวาจาศิษย์ด้วยเหรอ
ท่านไม่ได้ว่าจะติดแต่มีคนออกชื่อบนบานรับ
ลองขยายความนิดนึงบนบานลับคือ
คือมีคนที่เอาเหรียญของท่านไปแล้วออกชื่อท่านแล้วก็ ประสบความสำเร็จ
อืม
แล้วก็อธิษฐานถึงท่านประสบความสำเร็จ
ครับ
แล้วก็มาแก้บนมาบนบานมาอะไร ถือว่าท่านเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้วิเศษในอำเภอติเกา
งั้นถ้ากับว่าท่านก็เป็นพระเกจิที่นั่งปกปลุกเสกเดี่ยวใช่ไหมฮะพระขุนแผน
ปลุกเสกเดียวพระของท่านปลุกเสกเดียวขุนแผน
ตา
มนตราขอ
อ่า
ท่านก็ปลุกเสกเดียว
ตอนนั้น พอยกวัตถุมงคลมาให้ท่านเนี่ยครั้งที่เท่าไหร่ฮะที่ท่านปลุก หรือครั้งแรก
ครั้งหลังจากอาจารย์คล้อยครั้งที่3แล้ว
ลองสอบถามท่านนิดหนึ่งว่า พอหลังจากที่คณะจัดตั้งยกพระขุนแผนมนตราเขาอ้อมมาให้ท่านปลุกเสกนะวัตถุมงคลที่ท่านเสกดียังไงฮะ
เดี๋ยวผมต้องถามจากหลวงพ่อเอง
อ่า อ่า
ตาล่วง กล้องเตเตือนเซกันดีปรือ
ไม่รู้เท่นั่นไหนอยู่
ดีเพนะ
หลายปีตั้งแต่ทำรูปเนี่ย
ปลาที่เซกันเซกับกาตาเลยอ่ะ
กาตาจินบัญชน
จินบัญจนเป็นลักนะ
จินบัญชนเนี่ยในพุทธังธัมมังละธัมมังรักษาธัมมังรักษาธัมมังรักษาพุทธังโกธัมมังโกธัมมังโกพุทธังโลภะโกวาธัมมังโลภะวาสังฆังโลภะโกวา พุทธังโกหุมะโกมาธัมมังโกหุมะโกมาสังฆังโกหุมะโกมา นี่รับมหากานิโก
อ๋อ
มหากานิโก สัพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะเลย นี่พุทธารัตนังธัมมารัตนังสังฆารัตนัง ต่อนะ
ดีถูกทิ้งนะปนันนะแกวกลาดเลยนะ
เซ็กมาตั้งแต่ตั้มเนาะ
แกวกลาดปลอดภัยเม็ดนะเกว้น
ฮะ
ว่าเกว้นกล้องเตตาล่วงเทียนแกวกลาดเลยนะปลอดภัยเลยนะ
มันหลอมหลอมดักษาหลอมเนี่ย
อืม ท่านใช้บทอะไรในการสวดเมื่อกี้เห็นมี
บทในการตรวจของท่านคือคาถาชินปัญโชนคาถาประจำตัวของท่านเกี่ยวกับความคลาดเคล้ว
อ๋อ
ความคงกระพันของท่านที่ท่านบอกเมื่อกี้
ต่อเรื่องกับวัดเลย
ฮะ
ต่อเรื่องกับวัด
ตาล่วงตองคาถาโนอาหัวใจโนโบก็กว้างที่
ว่าไม่ใช่รู้นะ
โนโบพุทธน โน
โนโบพุทโธได้โยพุทโธธรรมไอ เอ้ยอายุ ลึกลึกลึกเอ้ยอายุอามา โนโบพุทโธได้โยพุทโธธรรม ไอ ลึก ลึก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 กันสี่ตัว ลึกที่ลึกที่ลึกที่
นี่เรื่องที่
ลึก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 โอ้อาอามา
ยังจำได้นะ
จำได้
โอ้
เด็กเรียนเนาะบัว
เรียน
มา ไม่โรงเรียนในเด็กก็ ด้านพ่อควยด้านแบบนี้ พ่อควย เอาด้านควย
มาเขียน
เต็มที่ไม่ป้องเลยพ่อป้าหลบหนังสือ นั่งหนังสือ ปลอกคูดไว้ใส่น้ำมาหลบหนังสือ หมายจัดทำดับหมายกำ
<laughs> เรียนกับโปรตันรุดไหม
ไม่เรียน แค่บ้านมั่งอยู่วัดมั่ง ไม่ขออาจารย์ทุต อาจารย์ทุตเพิ่งมาอยู่แล้ว เราได้ลูกได้เมียแล้วเลยแกมาอยู่
มาอยู่วัดใหม่กวาดนะ
ได้ลูก
เดี๋ยวตาล่วงบวชกับโปรตันเร่งกันไหมเด็กนู้
ฮะ
บวชกับโปรตันเร่งกันไหม
พออาจารย์ เด็กบวชอาจารย์เส้งวัดน้ำเช็ด นี่อาจารย์รุด เลยนี่คนล่างคนนี้ อาจารย์
วัดเขารีด
ครูก็เทศ อาจารย์ผู้ว่า สามคนประมวล
อ่ะเดี๋ยวให้เนนดอยลองสรุปคร่าวๆบางทีบางคนภาคกลางก็อาจจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
ของไม่รู้เรื่อง
ก็ให้สรุปสักนิดหนึ่งว่าที่พ่อท่านสนทนาระหว่างเนนดอยเราเป็นไงบ้างฮะ
พ่อท่านที่สนทนาเมื่อกี้แกบอกว่า เริ่มจากการเสกวัตถุมงคลแกก็บอกเสกด้วยคาถาชินบัญชร
อ่า
คาถาคงกระพันแคล้วคลาดของคาถาของแก
ครับ
ที่แกได้ร่ำเรียนวิชา สมัยก่อนแล้วก็ท่านบอกว่าสมัยก่อนท่านไม่ได้เรียน หนังสือ
ครับ
แต่เรียนด้วยวิชาวัดเรียนจากวัดเรียนนโมโกโขแบบ
อืม
พระสมัยก่อน
ครับครับ นอโมในที่นี้ก็คือทางเขาอ้อ
นโมแม่บทของเขาอ้อ
แม่บทของเขาอ้อเลย
แม่บทของเขาอ้อทุก อาจารย์ทุกปรมาจารย์ต้องรู้ นโม29ตัวของเขาอ้อ
นี่ถ้าเกิดผมไม่รู้จักพ่อท่านก็แสดงว่าพ่อท่านนี่คือต้นตำรับของเขาอ้อ
ถือว่าเป็นแขนงหนึ่งถือว่าเป็นต้นตำรับที่
แขนงหนึ่ง
ยังเหลืออยู่ปัจจุบัน
โอ้โหเรือบารมี
ที่ยังเหลือของแท้อยู่จนปัจจุบันนี้เหลืออยู่ไม่มาก
ครับ แล้ว ตอนนี้ท่านอาการท่านก็ปกติ
อาการท่านหูไม่ค่อยได้ยินกับ
ไม่ค่อยได้ยินอย่างเดียวนะฮะ
ส่วนตาก็ยังมองเห็นอยู่บ้างแต่ความจำท่านเป็นเลิศ
อ๋อว้าว ท่านบวชอายุประมาณเท่าไหร่นะ
ท่านบวช2 ครั้ง3 ครั้งทั้งเป็นสามเณร
อืม นะ
บวชกับพ่อท่านแสงครั้งหนึ่ง
เพราะท่านแสงคือวัด
วัดกองน้ำเจ็ด
อ๋อที่เราไปกันมานะอ๋อ
ครับ ประธานโกนหัวท่านสมัยนั้นท่านเคยเล่าให้ผมฟังว่าบวชกับพ่อท่านหนู วัดแจ้ง
อืม
แล้วก็พ่อท่านแสงเป็นอุปัชฌาย์
ครับ โอ้แสดงว่าด้วยเอาอย่างนี้แล้วกันเพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนท่านนะ จะขออนุญาตให้ท่านอวยพรผ่านรายการมนต์พระเวทนิดนึง
ไอ้อวยพร แต่ล่วงอวยพรก็ที่ออกตัวทัดอวยพรให้ก็ที่
ใช่ก็
ว่าอวยพร อวยพรให้ยาวๆ
นั่น ปานาปุราปาริปุเรนเทสากรัง อิวะเวไวโตเตนังเปตานังโอกปติอิติตังปฏิตังตุมังคิปะเป มาจโตสัพพจโตสัพเพโพเรโตสังกปะจันโทปนายโตยตาอเนโตติยโตยตาสัพเพติโยวิวันจันโตสัพพะโรโกวินัสจาตุมาเตปวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกปวากาภิวาตานาสิเลชเนจังอุตตาปจายโด จัตตารโอธรรมาวัฏจันติหายโยวันโนสุขัง ปา ลา สัพพตานุภาเวดาสัพพธรรมานุภาเวดาพุทธารัตนังธรรมารัตนัง สังฆารัตนังอรินังรัตนังอนุวยวะตะโกปาลาวะตะโกสิริวะตะโกยาสวะตะโกปาลาวะตะโกวันนาวะตะโกสุขวะตะโก หุนโตสัพพตาโตโรคาพยาเวระโสกาสันโตสุวัตตวะอเดกากันตระยาปิเวดาสันโตยะเตยะสาชยะสิติตนังลาพังโสติปากยังสุขังพลังสิริอายุยวันโนจะโภคะ ติยยาสวะสตาสะอายุชีวาสิเทียปวันโตเตปวะโตตะอมังกาลังรากันโตตะพระเทวตาสัพพุทธานุปาเวนัสตาโตติปวันโตเตปวะโตตะอมังกาลังรากันโตตะ พระเทวตาสัพพธรรมานุปาเวนัสตาโตเตปวัน โตเตปะโตตะอมังกาลังรากันโตตะพระเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเวนัสตาโตติ ภาวันโตเต
ครับก็ถือเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับที่พ่อท่านยกได้เมตตาให้ศีลให้พรนะครับ
ค่ะ
ต้อนรับเทศกาลปีใหม่ไทยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเขาเชื่อว่ามนตาของเขาอ้อเนี่ยจะทำให้มีพุทธคุณ108นะครับ
ค่ะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
และเดี๋ยวเราจะให้คุณตูนได้มาแจงรายละเอียดในพระขุนแผน รุ่นมหามนตาเขาอ้อมีอะไรบ้างครับคุณตูนครับ
ค่ะก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าขุนแผนแดนทักษิณเนี่ยมีทั้งหมด2เนื้อ
ครับ
นะคะก็คือผงพุทธคุณอาจารย์นำ
ครับ
กับผงพุทธคุณมหาลาภนะคะ
ครับ
ก็คือทั้งสองเนื้อเนี่ยราคาเท่ากันนะคะ
ครับ ก็สังเกตง่ายๆนะครับ
ก็
พระผงพุทธคุณมหารามนะเนื้อองค์พระจะออกสีแดงๆส่วนพระผงพุทธคุณของอาจารย์นำชินวโรเป็นพระเกจิสายเขาอ้อนะฮะอยู่ที่วัดดอนสลานะเนื้อองค์พระจะออกสีขาวๆใช่ครับผม
ค่ะ จะออกเป็นเนื้อว่านเลยนะคะ ค่ะส่วนราคานะคะก็ถ้าเป็นฝังตะกรุดทองคำ2ดอกเนี่ยบูชาอยู่ที่ 2,500 บาทนะคะ
นะฮะ
แล้วก็ถ้าฝังตะกรุดทองคำ1ดอกบูชาอยู่ที่องค์ละ 1,500 บาท
ครับ
ฝังตะกรุดเงิน2ดอกนะคะบูชาอยู่ที่ 1,000 บาท
ครับ
ฝังตะกรุดเงิน1ดอกนะคะบูชาอยู่ที่600บาท
ครับ
นะคะแล้วก็ฝังตะกรุด3กษัตริย์นะคะบูชาอยู่ที่400บาท
อ่าฮะฝังตะกรุดสามกษัตริย์เนี่ยจะฝังด้วยกันทั้งหมด3ดอกใช่ไหมฮะคุณตูน
ใช่ค่ะ
ก็มีเนื้อเงินเนื้อนาคเนื้อทองเหลืองนะครับแล้วก็ข้างในอักขระของตะกรุดเนี่ยก็จะมียันอักขระโบราณของสายเขาอ้อ
ค่ะ ใช่ค่ะมีทั้งหมด 2 ยัน
ซึ่งเราจากการที่เราได้สอบถามเนี่ยก็จะมีทั้งด้านแคล้วคลาดและก็ได้โภคทรัพย์อยู่ในตัว
ใช่ค่ะ
ครับผมและนอกจากนี้ยังมีเนื้อลายต่ออีกครับคุณตูน
ก็จะเป็นเนื้อล่างก็คือบูชาอยู่ที่200บาทก็คือจะไม่มีตะกรุดฝังอยู่ข้างหลังนะคะ
ครับ
ค่ะก็จะเป็นฝังสีผึ้งหลักเมืองปี30นะคะ
ทุกองค์นะฮะตั้งแต่เนื้อบนที่ฝังตะกรุดจนถึงเนื้อล่างเนี่ยก็คือ องค์ละ200 บาทเนี่ยจะฝังเขาเรียกอะไรจะติดด้วยสีผึ้งหลักเมืองปี 30 ของอาจารย์ขุนพันธ์ลักษณ์เดชนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
หรือพลตำรวจตรีขุนพันธ์ลักษณ์เดช
ค่ะ
ฆราวาสจอมขมังเวทของสายเขาอ้อนะครับ
ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็จะมีลูกอมมนตราเขาอ้อนะคะ
ครับ
อันนี้ก็มี2เนื้อเหมือนกันก็คือผงพุทธคุณอาจารย์นำกับผงมหาลาภนะคะอันนี้บูชาอยู่ที่ลูกละ100บาทนะคะ
ครับผมก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่ายอดขุนแผนแดนทักษิณรุ่นมหามนตาเขาอ้อเนี่ยวัตถุประสงค์ก็เพื่อนำปัจจัยไปทำอะไรให้คุณตูน
ไปบูรณะหอระฆังนะคะของวัดท่าม่วงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
นะฮะซึ่งพ่อท่านบุญให้ก็เป็นเจ้าวาดอยู่ที่วัดท่าม่วง
ใช่ค่ะ
จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเป็นพระผู้ที่มากเมตตา
ใช่
นะฮะท่านก็ให้ลาภให้รวยแล้วก็ให้อะไรนะฮะ
ค่ะ
ได้เมตตาสูงด้วยนะครับ ส่วน วัตถุมงคลอีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นอะไรนะฮะ
ก็คือตะกรุดขุมทรัพย์เขาอ้อรุ่นเปลี่ยนชีวิต58นะคะ
ครับ
อันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าแฟนรายการให้การตอบรับอย่างดีมากเลย
โอ้โหท่วมท้นเลยครับ
ใช่ค่ะก็แฟนรายการท่านใดนะคะสนใจวัตถุมงคลในรายการนะคะก็ติดต่อสอบถาม call center ของทางรายการได้เลยนะคะ
ครับผม
เพราะว่าวัตถุมงคลบางตัวเนี่ยเหลือน้อยแล้วนะคะเพราะว่าอย่างขุนแผนแดนทักษิณเนี่ยเรามีโควต้า บางตัวบางรุ่นเนี่ยบางชิ้นเนี่ยน้อยไม่เยอะนะคะ
ก่อนอื่นผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่าวัตถุประสงค์ของการจัดสร้างตะกรุดขุมทรัพย์เขาอ้อรุ่นเปลี่ยนชีวิต58เนี่ยวัตถุประสงค์เพื่อนำทุนทรัพย์ไปบูรณะรางแท่ว่านยาของพระครูปานปรธโม
ใช่ค่ะ
ซึ่งท่านเป็น อดีตเจ้าวาดวัดเขาอ้อ
ค่ะ
แล้วก็ท่านก็เป็นครูบาอาจารย์ของพ่อเปลี่ยนหัตถยานนท์
ใช่
ฆราวาสของสายเขาอ้อ
ใช่ค่ะก็คือว่าถ้าแฟนรายการนะคะที่ได้บูชาวัตถุมงคลในรายการก็ถือว่าได้ร่วมทำบุญกันด้วยนะคะ
ครับแล้วก็ ผมจะขอบอกอีกนิดหนึ่งนะครับว่าสำหรับใครที่บูชาพระขุนแผนรุ่นมหามนตาเขาอ้อนะครับ ทุกเนื้อนะฮะตั้งแต่เนื้อบนจนถึงเนื้อล่างนะรวมถึงลูกอมเนี่ย
ค่ะ
เราจะมีหน้า ใบเขาเรียกอะไร
พระคาถานะคะแนบให้ด้วย
ซึ่งอันนี้ได้พิเศษมาเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะอันนี้ให้เฉพาะกับผู้ที่ เขาเรียกสนใจใน พระขุนแผนแดนทักษิณรุ่นมหามนตาเขาอ้อเท่านั้นนะครับ
ใช่ค่ะ
ส่วนตะกรุดขุมทรัพย์เขาอ้อ ก็จะมีพระคาถา
มีพระคาถาแนบให้นะคะ
ครับ
ค่ะ ส่วนรายละเอียดเนาะก็สอบถาม
ส่วน ครับ
call center ของทางรายการได้เลยเพราะว่าวัตถุมงคลอย่างที่แจ้งนะคะก็คือบางอย่างเราได้โควต้ามาน้อยนะคะ
ครับ
ก็ถือว่าร่วมบุญกันค่ะติดต่อ call center ของเราได้เลย
ครับ ก็ท้ายที่สุดนะครับเวลาหมดเวลานะครับคุณผู้ชมอาจจะแปลกใจนะครับว่าเราได้นำคณะพระเกจิสายเขาอ้อ มาให้ชมกันนะครับ
ค่ะก็เป็นภาพที่หายากนะคะ ค่ะแล้วก็ในค่ำคืนนี้เวลาหมดแล้วนะคะก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกับเราได้ใหม่ในวันต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม